เต้นหนอใครอะ yes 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 เฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยนะ
คนนั้นเต้นอยู่
โอเคแล้วไม่มีห้องอื่นเลยเหรอ
ส่องส่องส่องหาไปด้วยหาไปด้วยก่อน
ไม่มีเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ถือมีดอ่ะ เฮ้ยมันชี้มาทางเราหรือเปล่า
มันเห็นแล้วเหรอ
ใช่เหรอ โอ้
โอ้ย
วิ่งโคตรเร็ว
เขาแอบแอบแอบ
แอบไหนอะ เสียงมันมาแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสยองขวัญสั่นประสาทกันอีกแล้ว
ครับผม
ก็คือวันนี้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอพาร์ตเมนต์หรอคอนโด
อะไรประมาณนั้นแหละ
น่าจะเป็นห้องอะไรแบบนี้นะครับนะโอเคแล้วมาดูว่ามันจะสยองขวัญสั่นประสาทขนาดไหนนะครับไป
ครับ ไป
เดี๋ยวเริ่มเกมเลยกดสตาร์ทอันนี้คือโหบรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยนะเมื่อกี้
มาเลยเหรอ เออแบบว่าฟ้าครึ้มๆอ่ะ
ฝนตกเลยอ่ะเหมือนว่าอะไรนี่เราเลิกงานจากงานกะดึกเหรอ
ใช่ครับ
โอเคมาทุกคนหลังจากที่กลับมาจากทำงานนะครับ
ก็หาอะไรกินหน่อยหิวอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ยอะไรวะ
เสียงทองเสียงอะไรเปล่า
อ๋อนี่มีลิฟต์ด้วยอ๋อนี่คือที่อยู่ของเราครับทุกคนเป็นห้องเนาะ
อ๋อโอเคโอเค
อ๋อแล้วก็มีตึกตรงข้ามด้วยครับ โอเคเราลงได้ไหมนี่
นั่นไหนห้องเราอ่ะ
ลงไม่ได้น่าจะเมื่อกี้แหละ
เราต้องไปเข้าห้องเราหรือเปล่า
ว่ะเป็นไปได้เดี๋ยวขอปิดประตูก่อนละกันนะครับ ปึ้ง
อ่ะ
โอเคแล้วไหนห้องเราล่ะ
นั่นเปล่า
ห้องนี้เหรอ
เออ
แล้วห้องนี้ห้องใคร
อาจจะห้องคนอื่น
ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีโอเคไม่เป็นไรโอ้โหดูจากสภาพ
ไม่มีไม่ ก็เก่าอยู่นะ
ทำไมมันฝุ่นอันนี้คือลายวอลเปเปอร์หรือว่าผนังมันเป็นเชื้อราวะ
เพราะ ลายหินอ่อน
อ๋อน่าจะเป็นลายน่าจะเป็นลายหรือเปล่าวะ
พวกลายต้นไม้อะไรงี้ไง
ตกแต่งแบบไหนวะ ตกแต่งให้มันดูสกปรก
เออ
<laughs> โอเคทุกคนอันนี้ก็น่าจะเป็นห้องของเรานะครับนะถือว่าไม่เล็กนะเพราะว่าอยู่คนเดียวป่ะ
ครับผม เออใช่อยู่คนเดียวนะ
น่าจะอยู่คนเดียวก็ดูแบบ
มี หลายห้องอยู่
นี่แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะห้อง
ห้องน้ำอะไรประมาณนี้
อาบ น้ำนะครับนี่เครื่องซักผ้าก็มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ใส่ผ้า
อ๋อตะกร้าผ้านะครับ
เออตะกร้าตะกร้า
ปิดไฟไว้หรือจะเปิดดี
เอ้ยอย่าเปิดมันประหยัดเราต้องประหยัด
เปิด เปิดปิดปิดดีไหม
แต่ไฟมันจะเสีย
เสียไปเลย
โอเค ห้องคุณอะ
เหงาไงเหงาไงอยู่คนเดียวมันเหงาเล่นไฟ
ฟุ้งซ่านละ
ฟุ้งซ่าน
ไปเรื่อยจัด
โอ้นี่ห้องอะไรล่ะ
ห้องขี้
โอเคห้องส้วมผมขอไม่เข้าแล้วกันนะผมกลัวมันเหม็นนะครับนะทุกคนโอเค
เออ ปิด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 
ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนแล้วห้องนี้คือห้องอะไร อันนี้ห้องอะไรนี่
ห้องอะไรวะห้องครัว
โอเค ห้องครัวนะครับ
มีพิซซ่า
เฮ้ยมีพิซซ่าด้วย
น่าจะเน่าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหดูจากสภาพ
ไม่ไหวเลย
กินแล้วไม่เก็บเลย
เออขี้เกียจเกิน
กินแล้วให้แม่มาล้างแม่ไม่อยากออกมาล้างเพราะแม่ไม่อยู่แม่ตาย <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> คืออะไรวะจะคมก็ไม่คมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ นี่เขาให้เราทำอะไรนี่
แต่เขาบอกว่าต้องเทน้ำใส่ถ้วยน้ำร้อนเอ๊ะ
นี่เหรอหม้อเหรอ
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หม้อน้ำร้อนอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่ารินน้ำลงในอันเนี้ย
อ๋อ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราทำไมเราต้มไข่กินเหรอหรือยังไงวะ
อาจจะต้มมาม่าอะไรเงี้ยป่ะ
เฮ้ยดีๆนะน้ำหกน้ำหก ทำไมมันหมุนอย่างนี้อ่ะ
เฮลิคอปเตอร์
เฮ้ยน้ำหกปะนี่
<laughs> เห็นเขาบอกว่าเปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
เปิดเกาแต๊สนะครับ
เตาแก๊ส
อ๋อ
อันนี้คือติดหรือยัง อ๋อติดแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกว่ารอจนกว่าน้ำจะเดือด
ติดแล้ว โอเค
พอน้ำเดือดแล้วก็เอาหน้าจุ่มลงไป
จะบ้าเหรอหน้าจุ่มน้ำร้อน
เขาบอกว่าเอาขยะไปทิ้งในถัง
เขาบอก ขยะเหรอ
ทิ้งขยะนั่นแหละ
ทิ้งขยะเหรอโอ้โหอันนี้คือขยะหรือเปล่าอ่ะ
หรือเรายังไงวะ
อันนี้คือถาดพิซซ่าเหรอ คือถ้าสั่งเยอะขนาดนี้คุณต้องเป็นลูกค้า VIP แล้วนะ
จริงเราแบบ VVIP อ่ะ
มันกินแต่พิซซ่าเหรอวะ
ชีวิต
อ๋อนี่ไงทุกคน
อ๋อ โอเคครับ
อะไรนี้ทิ้งต้องทิ้งด้วยเปล่าวะ อ๋อ
อุ้ย
โอเคหุย
กล่องเดียวไปทิ้งเป็นถุงเลยเหรอ
ถุงใหญ่จังโอ้นี่ก็อีกถุงนึงว่ะห้องนี้ล่ะมีโอ้โหดูสภาพ
ทำไมห้องบ้านห้องเรามันกังอย่างวะ
มันสกปรกเพราะใครเนี่ย
เราอยู่คนเดียว
ใช่เหรออันนี้คืออะไรนี่
ดูดิ
ทีวีเหรอเปิดได้ป่าวะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ ว้าย
<laughs> ตัวเองใจเย็น
ตกใจเงาตัวเองในกระจกโอ้ยเฮ้ยแล้ว
<laughs> อะไร
ทำไมคอเรามันแปลกๆหัวเรามันแปลกๆวะทุกคน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เคยเห็นไก่ปะล่ะที่เขาโยกไก่แล้วแบบหัวมันอยู่กับที่อ่ะเนี่ยใช่เลย
อ๋อ เคยเห็น <laughs> เราเป็นไก่เหรอ
ป๊อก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 กระป๊อก
ฉันเกิดมาเป็นไก่หรือเขาตกแต่งห้องแบบสไตล์นี้ป่ะแบบอเมริกาแบบห้องจะแบบรกๆหน่อย
สไตล์อะไร อ๋ อวัยรุ่นเมกาห้องต้องรกเหรอโอ้ยมันก็ไม่ไหวนะ
<laughs>
อะไรนี่มีขนมด้วยวะอะไรนี่
เราบอก
กินไม่ได้เหรอวะ
อ่านไม่ออกเลย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ข้างนอกฝนตก
อ๋อหูฝนตกหนักเลย
เรามีกล้องไว้ทำไมวะ กล้องส่องอะ
เฮ้
ส่องดูเมียชาวบ้านเหรอ
อาจจะมีห้องไหนที่แบบว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลืมปิดผ้าม่านอะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่ดี
เรานี่มันบ้ากามจริงๆเลย
ไม่ดีแบบนี้ไม่ดีนะครับ
<laughs> ไม่ดีแต่ก็ไม่หยุด
โอเคเราต้องเอาขยะไปทิ้ง
<laughs> ใช่แล้ว
นะให้ไหม ขยะไปทิ้งแต่เดี๋ยวเฮ้ย
ทิ้งไหนล่ะ อะไรครับ
ตรงนู้นใช้ถังขยะหรือเปล่า
ถ้าเราโยนจากข้างบน
อาฮะ
<laughs>
<laughs> ได้ปะวะ
ถ้าตกใส่ตรงอื่นเราก็ไม่แคร์ ช่างแม่งมัน
<laughs> อยากทำมานานแล้วโยนขยะทิ้งแบบนี้
มาดูกัน ว่าเราจะแม่นหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ ทิ้งได้ปะวะไม่รู้อ่ะลองดูไปเอ้ย ได้ไหมอะ
น่าจะได้นะ
ได้เหรอ
เออเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
แล้วไอ้ถุงอย่างถ้าอย่างนี้ทิ้งได้ไหมอะ
อันนี้มันยังไม่หมดไง
ใช่เหรอลองทิ้งดูดิฮึบ เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
ได้ว่ะ
<laughs> ได้เฉย
เฮ้ยอันนี้ขนมอะไรอะ ฮะ
อะไรวะ
อาหารแมวหรือเปล่า
เออเขาอาจจะกินไม่มันอาจจะเป็นแบบว่าพรีเซนเตอร์แมวอะไรเงี้ย
ใช่เหรอ
เออคันนี้ว่าเปล่า
โยนไป ไม่ใช่เหรอโอเค ทุกคนผมโยน ขยะอีกถุงนึงแล้วกันนะครับ ไปเลย
ไป
ไป
มันได้จริงเหรอวะ
โอ้ เรียบร้อยว่ะ <laughs> โอเคโอเคได้อยู่ โอเคเราไปทำอะไรต่อ
เพราะว่าน้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกินและถุงนี้ต้องทิ้งไหม โอเคช่างแม่มัน
เออช่างแม่งมันนะ
วางไว้โอเคน้ำเดือด
โอ้ยน้ำเดือดปุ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 ดเลย
น้ำเดือดแล้วทำไงอะ
แล้วเราต้องใส่อะไรอ่ะ
ดูดิเฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นว่ะ
ต้มอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นแม่เหล็กลายอะไรอะ
อะไร
เดดพูลป่ะ
เออว่ะ
ใช่ป่ะเนี่ย
ลายเดดพูล
มีลายเดดพูลด้วยอะ
เออ
โอเคเปิด
เท
อันนี้คืออะไรอะ
อย่าบอกนะเราเอาขนมมาต้มอ่ะ
มันคืออะไรวะ เหมือนเป็นไอ้นี่หรอ
อะไรวะ อะไรอ่ะ
เหมือนแป้งเกี๊ยวแบบนี้หรอ
อ๋อเออน่าจะคล้ายๆป่ะ
เกี๊ยวหมูหรอ
อ๋อกินเกี๊ยว
โอ้
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคก็คือฝนตกก็ต้องหาอะไรแบบร้อนๆนะครับนะอันนี้ต่างประเทศเขาคงไม่มีมาม่ารสต้มยำกุ้งอะเนาะเขาเลยต้องกินเกี๊ยวถ้ามีมาม่ารสต้มยำกุ้งก็คงดี
อืม ใช่
อันนี้คืออะไร
อันนี้เขาบอกเทค
อะไรซอก
แล้วก็ถุงเท้าอะไรกับถุงเท้านั่นแหละ
ให้เก็บถุงเท้าไปไหนอะ
เออ
อ๋อนี่หรือเปล่าผมว่านี่ เอามาใส่ในนี้หรือเปล่า
หรือว่าเราต้องหาถุงเท้ามาเก็บก่อนหรือเปล่า
นี่เหรอ
เนี่ยนะถุงเท้า
ใช่เหรอ
เหมือนบงเหมือนบ้องเลย
ไออันเนี้ย
<chuckles>
สีขาวพอเข้าใจได้ คืนนี้ใส่จนดำเลยเหรอ
มันอาจจะเป็นถุงเท้าสีดำ
อ๋อถุงเท้าสีดำเดี๋ยวลองไปทิ้งดูก่อนทุกคนไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เออ
โอเค
อ่ะใช่ด้วย
อ่ะใช่ใช่ <laughs> ทีแรกผมก็คิดว่าใช้จนถุงเท้าดำเลย
ใช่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 
อ่ะ
ไม่ใช่ขนาดนั้น
สองข้างละกัน
แล้วมันก็หมุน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 เนี่ย
อย่างละสี
โอเค
โอเค
เอา
อาหารสุกแล้วครับทุกคนมา
ครับ
ได้เวลาที่เราจะดื่มด่ำกับรสชาติโอ้โหโอ้โห
โอ้ my god
โอ้โหเกี๊ยวกินหมดนี่เลยเหรอวะเฮ้ยคุณเคยเห็นป่ะนี่จานบิน
นี่
UFO
แข่ง Dairy Queen วะเนี่ยอันนั้นไอติมไม่ตกอันนี้เกี๊ยวไม่ตก
เออ ดูนี่หมุน
กลายเป็นเฮลิคอปเตอร์เลย
ไอ้หมุนหมุนดีจังเลยวะทุกคน
เขาบอกให้กินหน้าคอม
อ่ะเขาเรียกว่า step gamer ไงเพราะว่าเกมเมอร์จะต้องแบบกิน
มา แล้วก็เปิด
ไปด้วย
แบบว่าพวกช่องไปด้วย
ดู YouTube ไปด้วยแล้วก็แบบ
พวกช่องกัปตันเล่นเกมอะไรเงี้ย
ช่องพ่อลูกเล่นเกม
เอ้กัปตันเล่นเกมดีกว่ากัปตันเล่นเกมกัปตันอุ้ยเดี๋ยว
พ่อลูกเล่นเกม พ่อลูกเล่นเกม
ไม่เหมือนกันเลย
อ้าว พี่
<laughs>
มันเหมือนกันเกินไปเป้า
เดี๋ยวทุกคนมามีไอ้ที่สองอันด้วยอะ
มีตุ่มสองอันเลย
<laughs> เหมือนแต่แล้วมีไฟอันนี้ด้วยอะ
เปลี่ยนสีให้ดูหน่อยได้ไหมพี่
อะอะไร
อ้าว ไม่สีเขียวมันจะไม่เห็นทุกคน
เนี่ยอันนี้คือสีเขียวนะ
เฮ้ยพี่ใช้ไมค์อันเดียวกับผมเลยถือว่าไมค์ดีนะครับ
ไม่ ถือว่ามีรสนิยมนะครับ
โอเค แล้วเราก็ทำอะไรอ่ะกินเหรออ๋อนั่งกิน
อ๋อนั่ง
โอ้โหเก้าอี้เกมเมอร์ด้วย
เออเก้าอี้เกมเมอร์ใช่
มา รับประทาน
นี่
อ๋อกด F กิน
Goodbye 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 goodbye
มันหมาแล้วอย่างเงี้ย
<laughs> อันนั้นหมา
หมาแล้วกู๊ดบอยเนี่ยโอเคทุกคนกินเสร็จแล้วก็
เราไปส่องสาวในไอ้เนี่ยกล้องส่องอะ
โอ้โห จริงเหรอ
เออ
อันนี้มันเปิดไม่ได้เนาะผมอยากจะดูเปิดหนังอะไรดูไม่ได้ใช่ไหม
หนังอะไรนะ
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ย
อ๋อโคมไฟ
เฮ้ย
UFO ว่ะ
แล้วมันมีจริงด้วยนะอันเนี้ย
เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะเออนี่มันก็เปิดได้เออก็เปิดให้มันน่าอยู่หน้าอะไรหน่อยดีวะ
โคมไฟอะ เออ เออก็เปิดให้แบบเปลืองค่าไฟเปลืองถ่านเปลืองอะไรเงี้ย
เปิดคอมได้เปล่าวะนี่ อ๋อไฟสตรีมเมอร์นะครับ
เอ้ยหรือเราเป็นสตรีมเมอร์วะ
เฮ้ยมีกล้องด้วยนี่
มี
สองจอเลย
มีสองจอเอาไว้อ่านคอมเมนต์อะไรเงี้ย <chuckles>
เออเป็นไปได้นะนี่ โอเคทุกคนได้เวลาอันนี้คืออะไร แป๊บสิไม่กิน ได้เวลาที่เรารอคอยนะครับทุกคน
ก็คือส่องสาว
<laughs> เดี๋ยวเฮ้ยเห็นอะไรแวบๆวะ เต้นหรอใครอะ yes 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 เฮ้ยมีเสียงเพลงด้วยนะ
คนนั้นเต้นอยู่
โอเคแล้วไม่มีห้องอื่นเลยเหรอ
ส่อง หาไปด้วยหาไปด้วยก่อน
ไม่มีเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาทำอะไรอยู่อ่ะ
ถือมีดอ่ะ เฮ้ยมันชี้มาทางเราหรือเปล่า
มันเห็นแล้วเหรอ
ใช่เหรอ โอ้
โอ้ย
วิ่งโคตรเร็ว
เขาแอบ
แอบไหนอะ เสียงมันมาแล้ว พี่โอ้ วิ แอบไม่ทันนะ
เออแอบไม่ทันเลย
มารอบนี้ทุกคนมันชี้หน้าแล้ว
มา เร็วเลย
อย่าชี้หน้าแนท <laughs> อุ้ยนี่ไฟมันเปิดไล่มาอีกแล้ว
มาเร็ว
อุ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ
เออมันกินแล้วเปล่าวะน่ะ
อุ้ยรอบนี้เราไปแอบที่ไหนอะ
ไม่รู้อ่ะแอบไหนดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องไหนดีมันมาแล้วค่ะ ไปยังวะ
ยังมันยังไม่ไป
เฮ้ย เอาไงอะ
ไม่น่าไปส่องเลย
ไม่เราจะทำยังไงอะสู้กับมันเหรอวะในห้องน้ำมีโหมีแต่แปรงอะ
สู้ไม่น่าไหวว่ะ
ไอ้นี่อะ
ทิชชู่ลายเสือ
เพื่อ ไม่มีใครอยู่ครับพี่ ไปยังอะ
ยังไม่ไป
หรือว่าเราต้องหนีออกไปเลยวะ เนี่ยจังหวะเนี้ย ไปเลย ปิดประตูด้วยเดี๋ยวยุงไปแล้ว
ไปแล้ว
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 มัน มันมา มันมา แต่มันบันไดมันหลายชั้นจังวะ
ไม่ได้เราดูชั้นสูงเลยวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมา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 
ยังตามมาอยู่พี่
มันรอบทำไมล่ะ
ทางออก
ออก
ทางออก
ออก
ทุกคนคราวนี้เราจะวิ่งแบบไม่สนอะไรเลยนะ
ไปเลย
วิ่งนะรอบนี้
ไอ้แบบไปคิดชีวิตอ่ะ
อย่าหันไปมอง
อันนี้บอกตัวเองใช่ไหมไปไปไปแบงโกโกโกแบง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 โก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 
ไม่มอง
ไปไปไม่มองวิ่งอย่างเดียวไม่มอง
วิ่งอย่างเดียว มองแต่พื้น
มองแต่พื้นแล้วก็เดินวิ่งวิ่ง
ทางออก เปิดดี
เฮ้ย
โอ้ยตำรวจเหรอ
โอ้ตำรวจ
ตกใจ
ใจหมด
ขนลุกเลย อุ้ย โอเคทุกคนเราน่าจะรอดแล้วหุ้ยขนลุกจริงนะนี่ คือบรรยากาศมันแบบโคตรเขาเรียกแบบ
เสียวอ่ะ
มันเสี่ยวมากมันกดดันมากเลยอะทุกคน โอเคนี่คือข้อดีจากการที่เราเป็นคนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับนะ
แต่ถ้ายุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วเอาตัวไม่รอดก็ตายนะครับ
<laughs> โอเคก็คือแอบมองนะครับจนได้เรื่องเลย
นะ ถ้าสมมติเราไม่แอบมองลายต่อไปก็อาจจะเป็นเรา
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับทุกคนครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย